สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ในสัปดาห์ที่สิบนะคะ หน่วยห้องเรียนหรรษากันนะคะ ทีนี้เด็กๆจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับอ่าแบบฝึกหัดนะคะ มีสองเล่ม วันนี้มีสองเล่มนะคะ เล่มแรกจะเป็นบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก นะคะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก คุณครูจะเริ่มให้เด็กๆทำตั้งแต่หน้าสิบสามจนถึงหน้าสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหน้าสิบสามคือหน้านี้ อ่า เด็กๆดูนะคะ วาดภาพต่อเติมสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและระบายสีภาพนะคะ อ่า เราต่อเติมอย่างเช่นเรามีโรงเรียนให้แล้วนะคะ มีเสาธง มีต้นไม้ มีพระอาทิตย์นะคะ ทีนี้รอบๆโรงเรียนเราเป็นอะไร อ่า มีสนามหญ้า มีสนามเด็กเล่น มีด้านข้างโรงเรียน แล้วก็มีที่เล่นนะคะ ออกกำลังกาย นะคะ มีสนามหญ้าใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีหอพระ เด็กๆก็วาด ต่อเติมไปเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ นี่หน้าสิบสามนะคะ ต่อไป มาดูหน้าสิบสี่ หน้าสิบสี่นี้ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำตามรอยปะและลากเส้นโยงภาพกับ คำให้สัมพันธ์กันนะคะ โยงภาพให้สัมพันธ์กัน เรามาดูกัน ครูใหญ่ แม่ครัว พี่เลี้ยง แล้วก็ครู สัมพันธ์กันไหมคะ เรามาดูว่าสัมพันธ์แบบไหนโยงภาพไปหากันนะคะ ครู ครูก็ต้องสัมพันธ์ตรงไหน อ่า ตรงนี้นะคะ คือครูใหญ่ก็สัมพันธ์ขึ้นไปหาครูใหญ่นะคะ แม่ครัวก็โยงมาหาแม่ครัวนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ครูก็โยงมาหาครูนะคะ แล้วก็โยงไปหานักเรียน เพราะว่าถ้ามีครูก็ต้องมีนักเรียนด้วยใช่ไหมคะ เหมือนกันค่ะ พี่เลี้ยงก็ลากโยงมาหาพี่เลี้ยงแล้วก็ไปหานักเรียนเหมือนกันเลยนะคะ โยงมาหาครูใหญ่แล้วก็ไปหานักเรียน ถ้ามีนักเรียน ถ้ามีคุณครู มีแม่ครัว มีพี่เลี้ยง มีคุณครูก็ต้องมีนักเรียนทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมโยงด้วยนะคะ ต่อไปหน้าสิบห้า หน้าสิบห้า ระบายสีภาพ และลากเส้นโยงภาพ ให้สัมพันธ์กับคำ เราก็มาดูกัน อันนี้สอนเด็กในโรงเรียน สอนเด็กในโรงเรียนคืออะไรอ่ะ คืออะไรคะ สอนเด็กในโรงเรียน อ่ะ ครูกับแม่ครัว ใครเป็นคนสอนเด็กในโรงเรียน อ่ะ ถ้าเป็นครูก็โยงจากคำว่าครูมาหาภาพนะคะ เหมือนกันภาพที่สอง ดูแลเด็กในโรงเรียน อาจจะเป็นภารโรงนะคะ ภารโรง แล้วก็พี่เลี้ยง ปกติพี่เลี้ยงจะดูแลมากกว่าภารโรงนะคะ เราก็ลากไปค่ะ ต่อไปอันสุดท้าย ดูแลความสะอาด ในโรงเรียน ก็แสดงว่าเป็นป้าภารโรงลุงภารโรงแล้วก็โยงเส้นไปหา อ่ะคำว่าภารโรงแล้วไปหาภาพ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ หน้านี้ระบายสีนะคะ ต่อไปหน้าสิบ หกค่ะ อ่าหน้าสิบหก ลากเส้นโยงภาพกิจกรรม กับภาพ สถานที่ให้สัมพันธ์กัน เราก็ดูกิจกรรมที่เราจะต้องเล่น อย่างเช่น อันนี้เป็นภาพในห้องเรียน เราจะโยงไปหาภาพที่เราเล่นกลางสนามได้ไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ปุ๊บเราก็ต้องโยงไปหาภาพที่เราลงไปเล่นแบบนี้เองนะคะ แต่ภาพนี้หน้านี้ไม่ต้องระบายสีนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้ายนะคะ นับจำนวนผลไม้ที่ซื้อและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง อ้าว เรามาดูการแสดงจำนวนยังไงนะคะ ผลไม้ที่ซื้อ ผลไม้ที่ซื้อมี มีเท่าไหร่ อ้าว มังคุดมี หนึ่ง สอง มังคุดมีสองลูก เราก็มาหามังคุด บางทีเด็กๆอาจจะยังอ่านหนังสือตรงนี้ไม่ออกเท่าไหร่นะคะ อาจจะสะกดได้เป็นบางคำ เพราะฉะนั้นให้เด็กมองภาพนะคะ ภาพมังคุด สอง สองลูก อันนี้มังคุด แล้วก็เขียนเลขสอง เลขสองอาราบิกนะคะ แอปเปิลกี่ลูก เราก็มานับตรงนี้ แล้วก็เขียนแอปเปิล แตงโมกี่ลูกใส่ลงไป และส้มมีกี่ลูกก็ใส่ลงไปนะคะ หน้านี้ไม่ต้องระบายสีนะคะ อ่า ต่อไปเราก็มาดู อัจฉริยะ พัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส นะคะ อ่า เล่มอัจฉริยะนะคะ หน้า สิบสอง ถึง สิบหก เดี๋ยวค่ะ แป๊บนึง ลมแรงนิดนึงนะคะ ลมธรรมชาติ หน้า สิบสอง ถึง สิบหก ค่ะ เรามาดูหน้า สิบสอง นะคะ หน้า สิบสอง นี่ไม่ต้องระบายสีเลยค่ะ อ่า เพื่อนๆ ลองสังเกตซิว่าเครื่องเล่นแต่ละชนิดเล่นได้กี่คน อ่า เราก็มาดูอย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเช่นชิงช้านะคะ ชิงช้าเด็กๆเห็นไหมคะ มีที่นั่งเท่าไหร่คะ อ่า มีที่นั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้คือหนึ่ง เลขหนึ่งใช่ไหมคะ เขาบอกว่าคำสั่งก็คือเขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลข เท่าจำนวนคน ให้สัมพันธ์กันกับภาพเครื่องเล่นนะคะ อันนี้เล่นได้หนึ่งคนเราก็วงกลมนะคะ ใช้ดินสอวงกลมเลยนะคะ อันต่อไปเล่นกี่คนก็ใช้ดินสอวงกลมไปนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองดูแลการทำงานของเด็กด้วยนะคะ ต่อไปหน้า สิบสาม นะคะ เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมของภาพ นะคะ การปฏิบัติตน ที่เหมาะสม ภาพไหนที่ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมอ่าเข้าแถวเป็นระเบียบอ่าคนไหนเหมาะสมแล้วก็ขีดถูกไปอ่าอันนี้ดูซิเล่นกันดีๆก็ทะเลาะกันแล้วไม่เหมาะสมเลยเราก็ไม่ต้องไปขีดนะคะอ่าไปขีดภาพที่เล่นกันด้วยกันแล้วไม่ทะเลาะกันนะคะขีดถูกนะคะอ่าทุกอันเลยรบกวนผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ ต่อไปหน้าสิบสี่ หน้าสิบสี่นะคะ ควรเก็บที่ใดเขาถามว่าเขาบอกว่าเขียนตัวเลขหนึ่ง สอง สามและสี่ ของภาพที่จัดเก็บ ในวงกลม ของภาพ สิ่งของ เราก็มาดูกันว่ามันจะมีถ้าเป็นตู้นะคะตู้ใส่ของนี้ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ตู้เสื้อผ้าเป็นหมายเลขสองตะแกรงตะแกรงวางของวางรองเท้าวางชั้นวางรองเท้าเป็นหมายเลขสามและกล่องใส่ดินสอเป็นหมายเลขสี่นะคะเราก็มาดูว่าเอ๊ะกล่องใส่ดินสอเอออันนี้นี่อยู่หมายเลขสี่เราก็เขียนเลขสี่ในวงกลมเลยนะคะอย่าให้ออกนอกวงกลมนะคะ ดูว่าของทั้งสี่ชิ้นนี้ควรอยู่หมายเลขใดนะคะอันนี้ไม่ต้องระบายสีนะคะต่อไปหน้าสิบห้า เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพ ที่แสดงถึงความรับผิดชอบหลังจากใช้อุปกรณ์เสร็จอ่าเรามาดูกันตอนนี้เด็กคนนี้กำลังทำอะไรเด็กๆเห็นไหมคะใช่แล้วเขาปลูกต้นไม้นะคะเขาใช้อะไรเขาทำเอาอะไรมาทำเสร็จปุ๊บควรที่จะเก็บไว้ตรงไหนสิ่งที่เขาจับคือสีฟ้าสีฟ้าเรียกว่าพลั่วนะคะพลั่วพรวนดินนะคะเรามาดูซิว่าควรจะเก็บไว้ตรงไหนอันไหนที่ควรคิดว่าจะต้องนำอุปกรณ์อันนี้ไปเก็บไว้มันถูกต้องก็ขีดเครื่องหมายถูกเลยค่ะทั้ง สามช่องเลยนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้าย คือหน้าสิบหกนะคะ สังเกตภาพและสนทนาร่วมกันเรามาดูกันเที่ยวกันในวันหยุดนะคะเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพที่หายไปให้สัมพันธ์กับภาพด้านบนอ่าเรามาดูด้านบนก่อนว่ามีอะไรบ้างอ่ามีเด็กกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่เด็กอยู่ในน้ำกี่คนเด็กอยู่บนบกกี่คนมันเกี่ยวกันไหมลองดูสิคะมีอะไรบ้าง อะไรที่มันหายไปเราควรนำไปเติมแต่ไม่ต้องตัดนะคะเอาไปใส่ไม่ต้องแต่ละวงกลมอย่างเช่น เด็กสี่คนนี้กำลังเล่นอะไรอยู่คะอ่าเล่นอยู่ในน้ำก็คือลูกบอล ลูกบอลอยู่ตรงไหนเราก็มาหาตรงนี้พอเจอลูกบอลปุ๊บเราก็วงกลมเลย วงกลมว่าอันนี้แหละถูกต้องนี่คือลูกบอล อันนี้คืออะไรหายไปอันนี้คืออะไรหายไปให้เด็กๆมามองตรงนี้นะคะมันเป็นเงาอยู่นะคะแล้วก็วงกลมให้ครบตามจำนวนนะคะเด็กๆทำได้ไหมคะ อ่าคุณครูคิดว่าเด็กๆทำได้นะคะแค่สองเล่มเองนะคะ มันจะมีเล่มที่ระบายสี กับเล่มที่ไม่ระบายสี แล้วมันจะปนกันอยู่อย่างเช่นระบายสีก็ไม่เยอะนะคะแล้วก็ที่ไม่ได้ระบายสีก็ไม่ต้องระบายสีให้เด็กๆทำงานอย่างตั้งใจนะคะช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วอากาศเริ่มเปลี่ยนนะคะให้เด็กๆเวลานอนสวมผ้าใส่เสื้อแขนยาวให้มิดชิดนะคะด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูเจี๊ยบค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ